ค่ะสำหรับใน คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงทิศของแรงที่กระทำต่อประจุ นะคะเรามาเริ่มกันเลย สำหรับทิศของแรงที่กระทำต่อประจุเราจะเริ่มพิจารณาจากการที่ มีประจุสองประจุก่อนนะคะมีประจุสองประจุว่าจะมี แรงกระทำต่อสองประจุนั้นยังไงนะคะ ซึ่งประจุก็จะมีสองชนิดนะคะ แรงระหว่างประจุเนาะ สำหรับในกรณีนี้จะเป็นประจุสอง สองประจุก่อน ประจุสองประจุก่อนนะคะก็คือ อย่างที่นักเรียนมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือประจุชนิดเดียวกันจะผลักกันส่วนประจุต่างชนิดกันจะดูดกันนั่นเองนะคะครูก็จะยกตัวอย่างว่า สมมุติว่าประจุชนิดเดียวกันนั้นคือ ประจุบวก ก่อน นะคะบวกบวกกับบวก อ่าเราก็จะให้ชื่อตัวนี้เป็น คิว หนึ่ง ประจุที่หนึ่งกับประจุที่สองนั่นเองนะคะ เป็นการ ผลักกันใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเขียน อ่าลบกับลบด้วยนะคะเป็นเป็นประจุชนิดเดียวกัน นะคะและอีกอันหนึ่งก็คือเป็นต่างชนิดกันก็คือเป็นประจุบวกกับประจุลบ นะคะ คิว หนึ่ง คิว สอง หมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง ประจุตัวที่หนึ่งกับประจุตัวที่สองนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะประจุชนิดเดียวกันจะผลักกันประจุต่างชนิดกันจะดูดกันนะซึ่งการที่เราจะบอกทิศทาง ทิศทางหรือแรงลัพธ์ที่กระทำต่อประจุที่ถามนะคะเราก็ต้องไปโฟกัสที่ประจุที่ถามอย่างเช่นถ้าถามว่า สองประจุนี้นะคะสองประจุนี้ประจุนี้กับประจุนี้หนึ่งกับสอง นะมันออกแรงกระทำอย่างไรโดยที่ก็จะต้องถามว่าอ่ะประจุที่หนึ่งเนี่ย จะมีแรงกระทำ หรือทิศทางของแรงที่กระทำจากประจุที่สองยังไงนะคะเราก็จะต้องมาพิจารณาว่า คิว หนึ่ง หรือประจุตัวที่หนึ่งถูก คิว สอง ทำยังไงนั่นก็คือมันเป็นประจุที่ชนิดเดียวกันใช่ไหมคะมันก็จะผลักกันดังนั้นทิศทางที่ประจุที่หนึ่งถูกประจุที่สองกระทำก็คือผลักนะคะดังนั้น ประจุ ที่หนึ่งจะถูกทิศทางกระทำแบบนี้นะคะนี่คือทิศทางที่ ประจุที่หนึ่งถูกประจุที่สองกระทำก็คือถูกผลัก นะคะส่วนประจุที่สองตัวที่สองนะคะถูกประจุตัวที่หนึ่งกระทำยังไงนะคะมันถูกกระทำโดยมันก็ถูกผลัก อย่างนี้ นะคะถูกผลักมาในขณะที่ สองตัวนี้นะคะเป็นประจุชนิดเดียวกันแต่เป็นลบเหมือนกันนะคะก็เป็นประจุเหมือนกันก็จะผลักกันนะลักษณะเดียวกันนั่นก็คือประจุตัวแรก คิว หนึ่ง เนี่ยถูก คิว สอง กระทำยังไง นะคะนั่นก็คือถูกผลักค่ะ มันถูก คิว สอง ผลักนั่นเองทิศทางก็มาอย่างนี้ นะคะ คิว สอง ก็ถูก คิว หนึ่ง ผลักมาอย่างนี้ นะคะส่วน สองอันสุดท้ายนี้นะคะเป็นอะไรคะเป็นประจุบวกกับประจุลบ นะคะซึ่งเป็นประจุต่างชนิดกันดังนั้นดูดกันทีนี้ก็ต้องมาพิจารณาว่าถามตัวไหนถามตัวที่หนึ่งหรือถามตัวที่สองถ้าถามตัวที่หนึ่งสมมติว่าถามตัวที่หนึ่งว่าตัวที่หนึ่งถูก ตัวที่สองทำยังไง หรือเรียกว่าแรงที่กระทำต่อประจุตัวที่หนึ่ง คิว หนึ่ง เนี่ยมันมีทิศทางยังไงนะคะคือเรารู้ว่ามันดูดกันนะคะมันดึงดูดกันดังนั้นถ้าถามว่า คิว หนึ่ง ถูกกระทำในทิศทางใด คิว หนึ่ง ถูก คิว สอง ดูด นะคะนั่นก็คือมีทิศทางนี้ ยังไง นะคะอันนี้คือ คิว หนึ่ง ถูก คิว สอง ดูดและถ้าถามว่า คิว สอง ถูกแรงกระทำยังไงนั่นก็คือ คิว สอง ถูก คิว หนึ่ง ดูด นี่ก็คือเรียกว่าเป็นแรงดึงดูดนะคะ อ่ะอันนี้จะจะเป็นตัวอย่างของ ประจุสองประจุนะคะเดี๋ยวเราไปดู ว่าถ้าเกิดว่ามีมากกว่าสองประจุ นะคะ แล้วถามประจุใดประจุหนึ่งว่า ประจุนี้จะถูกแรงกระทำ ยังไงมีทิศทางยังไงนะคะอ่ะ หรือเรียกว่าเป็นอ่า ทิศทาง ทิศทางนะคะ เอา เป็นทิศทางของ แรงลับนั่นเองเพราะมันมีมากกว่าสองประจุ นะคะแรงลับ ที่ กระทำ ต่อ ประจุ ต่อจุดประจุจริงๆจะต้องเป็นจุดประจุ ต่อจุดประจุ ต่อจุดประจุนะคะ จาก กลุ่มจุดประจุค่ะเพราะว่ามันมีมากกว่าสอง สองประจุนะคะจากกลุ่มจุดประจุค่ะ อ่าอย่างนี้นะคะ อ่ะครูจะยกตัวอย่างสมมุติว่านะคะมีประจุอยู่สามประจุด้วยกัน นะคะ อยู่สามประจุสมมุติวางตัวกันอย่างนี้ เห็นไหมคะมีสามประจุประจุแล้วก็สมมุติว่าอันนี้เป็นบวกประจุแรกเป็นบวกประจุที่สองเป็นบวกประจุที่สามเป็นลบอ่ะอันนี้ก็จะเป็น อาจจะให้ชื่อว่าเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ก็ได้นะคะ อ่า อันนี้เป็นบวก Q นะคะ อันนี้ก็ บวก Q อ่ะ อันนี้จะเป็น ลบ Q นะคะ เป็นประจุลบ อ่ะ สมมติว่าประจุนี้เป็นชื่อว่าประจุที่หนึ่ง นี่เป็นชื่อว่าประจุที่สอง และนี่ชื่อว่าประจุที่สาม นะคะ ประจุแต่ละตัวนะคะ มันวางตัวกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ และมันก็จะถูก แรงกระทำจากประจุที่อยู่รายล้อม แต่ตอนนี้เรายกตัวอย่างมีแค่สามประจุ นะคะ ประจุสมมติประจุที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ ประจุตัวที่หนึ่ง นะคะ ประจุตัวที่หนึ่งถูกกระทำจากกลุ่มจุดประจุยังไง ก็คือ คิว สอง กับ คิว สาม ก็จะออกแรงกระทำต่อประจุ คิว หนึ่ง นะคะ นี่คือถามว่า คิว หนึ่ง เนี่ยถูกแรงกระทำมีทิศทางยังไง นะคะ เราก็ต้องมาโฟกัสที่ คิว หนึ่ง ถ้าถาม คิว สอง ก็ไปโฟกัสที่ คิว สอง นะคะ แต่ตอนนี้ถาม คิว หนึ่ง ก่อนก็แล้วกัน ถาม คิว หนึ่ง ว่า คิว หนึ่ง จะถูกแรงกระทำยังไง ซึ่งมีสองประจุที่ล้อมอยู่นะคะ แล้วก็ต้องมาพิจารณาว่าประจุที่หนึ่งเนี่ย คิว หนึ่ง เนี่ยเป็นบวก อันนี้ก็เป็นบวก แต่อันนี้เป็นลบนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมีความรู้อยู่แล้วว่า ถ้าประจุชนิดเดียวกันจะผลักกัน ถ้าประจุต่างชนิดกันจะดึงดูดกัน นะคะ อ่ะ เราไปดูว่า คิว หนึ่ง ถูกแรงกระทำยังไง คิว หนึ่ง ก็จะถูก คิว สอง กระทำ และ คิว หนึ่ง ก็จะถูก คิว สาม กระทำ แต่ทิศทางเป็นยังไง เราไปดู คิว หนึ่ง ถูก คิว สอง กระทำโดยที่มันเป็นบวกทั้งคู่ เป็นประจุชนิดเดียวกัน ดังนั้นผลักกัน ดังนั้นเราก็จะมาเขียน ทิศทางที่ คิว หนึ่ง เนี่ยถูก คิว สอง กระทำ นะคะ คิว หนึ่ง ถูก คิว สอง กระทำ อ่ะ คิว หนึ่ง ถูก คิว สอง กระทำโดยการถูกผลักนะ คิว หนึ่ง ถูก คิว สอง ผลักนั่นเอง ก็คือจะมีทิศอย่างนี้ อ่ะ อันนี้คือ คิว หนึ่ง ถูก คิว สอง ผลักนะคะ อ่ะ ก็เสร็จสิ้นไปสำหรับ คิว หนึ่ง ถูก คิว สอง ผลัก แต่ทีนี้มันก็จะมี คิว สาม อยู่ตรงนี้ ก็จะออกแรงกระทำต่อ คิว หนึ่ง ด้วยเช่นกัน โดยที่มันเป็นประจุต่างชนิดกัน มันจะดึงดูดกัน ดังนั้นนะคะ เราตอนนี้เราถามว่า คิว หนึ่ง เนี่ยถูกแรงกระทำยังไง ทิศทางของแรงลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ เราก็ต้องโฟกัสที่ คิว หนึ่ง ใช่ไหม แล้วมันถูก คิว สาม กระทำ คิว หนึ่ง ถูก คิว สาม ทำโดยถูกดูด นะคะ โดยถูกดูด ดังนั้นจะมี ทิศชี้ไปหา คิว สาม อย่างนี้ อันนี้คือทิศของแรงที่ คิว สาม ดูด คิว หนึ่ง หรือเรียกว่า คิว หนึ่ง ถูก คิว สาม ดูด นะคะ อ่ะ ดังนั้น ถามว่าแรงที่กระทำต่อ คิว หนึ่ง เนี่ย มีทิศเป็นยังไงนะคะ คำตอบก็คือ มันจะทิศทางของแรงลัพธ์ที่กระทำต่อ คิว หนึ่ง ก็จะอยู่ระหว่าง ระหว่างทิศทางนะคะ จะอยู่ระหว่างทิศนี้กับทิศนี้นั่นเอง ก็คืออยู่บริเวณตรงเนี้ยนะคะ แต่ว่าจะอยู่ตรงไหนหรือมีมุมเท่าไหร่ นั่นเราต้องไปทำการคำนวณอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะอันนี้เราเฉพาะทิศทางก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ สมมุติว่าถามว่า คิว สอง ถูกแรงกระทำยังไง ซึ่งหมายความว่ามันถามแรงลัพธ์นั่นเอง แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าแรงลัพธ์มีค่าเท่าไหร่ หรือว่าแรงลัพธ์มีทิศยังไงนะคะ อาจจะใช้คำรวมๆว่า คิว สอง เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นประจุบวกเนี่ย ถูกแรงกระทำทิศทางใด ก็หมายถึงแรงลัพธ์นั่นเอง เพราะว่ามันมีสองประจุรายล้อมอยู่นะคะอ่ะเราก็จะมาพิจารณา เพราะตอนนี้เราเปลี่ยนคำถามมาว่า คิว สอง ถูกแรงกระทำยังไง นั่นเองเราก็ต้องมาโฟกัสที่ คิว สอง นะคะ เราก็จะมาเริ่มพิจารณากันนะคะ ว่า คิว สอง อันดับแรก คิว สอง ถูก คิว หนึ่ง ทำยังไง เราก็มาดูว่ามันเป็นบวกเหมือนกัน ดังนั้นมันผลักกัน แล้วเราก็มาโฟกัสว่า คิว สอง ถูก คิว หนึ่ง ทำกระทำในทิศทางใดนะคะ แรงนะคะ บวกเหมือนกันผลักกัน ดังนั้นนี่คือทิศทางของ คิว สอง เอ้ย คิว หนึ่ง นะคะ ทิศทางที่ลูกศรนี้นะคะ ทิศทางที่ คิว หนึ่ง ผลัก คิว สอง นั่นเองนะคะ ผลัก มันถูกผลัก คิว สอง ถูก คิว หนึ่ง ผลักนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ เราก็จะมาพิจารณาว่า คิว สาม ออกแรงกระทำต่อ คิว สอง ยังไง เพราะตอนนี้เราถาม คิว สอง นะคะ อ่า คิว สาม กระทำกับ คิว สอง โดยมันเป็นบวกกับเป็นลบ แต่ คิว สาม เป็นลบ ดังนั้น คิว สอง ถูก คิว สาม ดูดค่ะ นะคะ ถูก คิว สาม ดูดก็มีทิศไปอย่างนี้ ถูกดูดนะคะ ถูกดูด เนาะ ดังนั้นเนี่ย ทิศทางของแรงลัพธ์นะคะ ก็จะอยู่ระหว่างสองทิศนี้นะคะ อยู่ระหว่างสองทิศนี้นะคะ แต่ว่ามีค่าเท่าไหร่อันนั้นก็ต้องไปคำนวณอีกทีหนึ่งนะ ดังนั้นอันนี้คือทิศของแรงลัพธ์ ในกรณีที่ถามว่า คิว สอง ถูก ถูก คิว หนึ่ง กับ คิว สาม ทำ แล้ว แล้วแรงที่กระทำต่อ คิว สอง เป็นยังไง ก็คือตอบเป็นแรงลัพธ์นั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นแรงลัพธ์ของทั้งสองอันนะคะ แรงลัพธ์ F ลับค่ะ เอฟ อาร์ ก็ได้นะคะ เอฟ อาร์ นะ อันนี้เป็นทิศของแรงลัพธ์ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงทิศทางของแรงลัพธ์ที่กระทำต่อประจุนั่นเองนะคะ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ